ตั้งจิตตั้งใจเอาเด้อพี่น้อง ศรัทธาเท่านั้นค่ะ ศรัทธาจั่งสิเฮ็ดให้เฮามีโชคมีลาภ ให้เฮารวย วิดหนี้วิดสินพี่น้อง ผู้ใดที่มีโชคมีลาภจงภูมิใจ เจ้าคือคนที่มีบุญมีบารมีเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญอยู่วัดเขาชะโงกเนาะค่ะ จังหวัดนครนายกเนาะค่ะ สถานที่ที่มากด้วยโชคลาภเนาะค่ะ งวดที่แล้ว 4554 545 เนาะค่ะ ก็ได้จากย่านาคอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะ ในการทำบุญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องอยากได้หยังก็สามารถร่วมอธิษฐานจิตไปพร้อมๆ กันได้เนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆ บุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์ประจำงวดวันที่ 16 มีนาที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้อง สาธุในทุกๆ บุญค่ะ สาธุ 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 ไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาขึ้นไปสักการะแล้วก็ขอพร ขอโชคขอลาภพร้อมๆ กันเนาะค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะพี่น้อง รวยๆ เด้อปู่ สาธุ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางวัดเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็จะเป็นเวลา 4 โมงแลงเนาะค่ะพี่น้อง 4 โมง 5 โมงเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้ทุกๆ คนโชคดีค่ะ ปี 68 ก็ขอให้ร่ำขอให้รวย มีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง คิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนา รวดเร็วทันใจ แนวทางรัฐบาลฝากกดติดตามไว้เนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ก็ให้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็ขออนุญาตให้คนที่ทำบุญถวายผ้าไตรมาก่อนเนาะค่ะ คนที่เพิ่นมีจิตเมตตาให้ข้อย คนที่เพิ่นที่ ขออภัยค่ะพี่น้อง คนที่เพิ่นอยากร่วมสร้างบุญสร้างบารมีมานำกันกับข้อยเนาะพี่น้อง ข้อยจะให้เพิ่นก่อนเด้อ สำหรับเอฟซีผู้ใดที่เบิ่งคลิปกะใกล้ๆ มื้อหวยออกจั่งจะมาลงให้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าช้าหรือว่าใดๆ กะทักไปในแชทเอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่อยากทำบุญกะทักไปในข้อความในแชทเอาค่ะ ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ไปหลายหม่องหลายบ่อนหลาย เมื่อยจักหน่อย ข้างบนก็จะมีรอยพระพุทธบาทคู่เนาะค่ะ ซึ่งศักดิ์สิทธิ์แฮงเนาะค่ะพี่น้อง ขอจั่งใดก็ได้จั่งซั้นเด้อ อยู่สถานที่ เดี๋ยวเฮาจะมาลุ้นกันว่า จะได้แนวทางไปในทิศทางใดเนาะค่ะพี่น้อง แต่เลขในใจมีแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบก็บ่มีหยังให้เนาะค่ะพี่น้อง น้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆ บุญค่ะ ที่ได้เฮ็ดมา ขอให้บุญกุศลที่เจี๊ยบเฮ็ดมาเนาะค่ะ หนุนดวง เปิดโชค เปิดลาภให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ ก่อนเฮาจะขอพรเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าเหตุการณ์ใดก็ตามแต่เนาะค่ะ อย่าลืมค่ะพี่น้อง เมตตา เมตตาค่ะ เมตตาต่อกัน ต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อดวงจิตดวงวิญญาณเนาะค่ะ รวยค่ะ รวย รวย อันนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทคู่เนาะค่ะ อันนี้ของจริงเลยเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าอันจำลองเด้ สาธุ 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 ผู้ใดที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้คือพี่น้องที่มีบุญสัมพันธ์ บ่ว่าท่านจะคิดการใด บ่ว่าท่านจะเฮ็ดหยังก็ตามแต่ที่มันติดๆ ขัดๆ ก็ขอให้ราบรื่น สมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะ ในการทำบุญแล้วก็อธิษฐานจิตต่อองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ท่านปู่นาคราชผู้เพิ่นคอยรักสมรักษาอยู่รอยพระพุทธบาทคู่ ณ วัดเขาชะโงกแห่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง กายวาจาใดอาจจะเว้าติดเว้าขัดกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่มีจิตศรัทธาต่อองค์ปู่นาคราช ต่อองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจี๊ยบเชื่อว่าจะมีโชคมีลาภร่วมกันอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง ศีลทานภาวนาค่ะพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดได้มันก็ดีกับเจ้าของเองนั่นล่ะ ผู้ใดที่มีโชคมีลาภเนาะค่ะ งวดนี้เนาะค่ะพี่น้อง เต็มๆ เนาะค่ะ เลขย่านาค เลขท่านปู่นาคราช 5445 เนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมทำบุญเด้อ เจี๊ยบทำบุญตามสถานที่ต่างๆ เจี๊ยบก็จะหยิบแนวทางโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง ตัวเลขตัวใดมันตรงกัน เฮาก็อัดตัวนั้นล่ะ เป็นหยังข่อยคือมีโชคมีลาภว่าติพี่น้อง เพราะว่าข่อยทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญค่ะ บุญหนุนนำ บุญหนุนดวงเนาะค่ะพี่น้อง สัจจะวาจา โดยเฉพาะสัจจะวาจาเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิเล่นหวย เล่นเลข เล่นการพนัน เล่นอิหยังก็ตามแต่พี่น้อง สัจจะคือที่หนึ่งค่ะ รักษาได้ก็ผู้นั้นล่ะสิหมาน เดี๋ยวเฮามาไหว้ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาไปพร้อมๆ กันค่ะ เมตตาต่อกันค่ะ บ่ว่าจะเป็นโลกมนุษย์ โลกวิญญาณก็ตามแต่เนาะค่ะ ทุกภพภูมิค่ะ บุญเท่านั้นค่ะ ที่จะเฮ็ดให้เฮามีความสุข งูบ่ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ บุญกุศลใดที่ลูกหลานเฮ็ดมา ลูกหลานขออนุโมทนาสาธุบุญ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ย่านาค ตลอดจนท่านปู่นาคาย่านาคีทุกๆพระองค์ องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวดาอารักษ์ แม่นางไม้ แม่นางตะเคียน มื้อนี้ลูกหลานมา ขอให้ท่านทั้งหลาย เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลาน วันที่ 16 มีนา ขอให้ลูกแตกสามโตตรงบนล่าง บ่ว่าเอฟซี บ่ว่าไผก็ตามแต่ที่เห็นคลิปลูก แล้วอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันกับลูก ณ ตอนนี้ ขอให้เพิ่นสมมุ่งมาดปรารถนารวดเร็วทันใจ มากด้วยโชคลาภไปพร้อมๆกัน สาธุ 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 สมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการพี่น้อง คนเฮามีบุญดอกจั่งได้มาพบพ้อกัน บ่ว่าจะเป็นในช่องทางออนไลน์หรือใดๆก็ตามแต่ คนเฮามันบ่เคยสร้างบุญมานำกัน มันบ่มาพ้อกันดอกพี่น้อง คนเฮาพ้อกันแล้วก็ให้ซอยกันเฮ็ดกันสร้างบุญบารมี บ่แม่นพ้อกันแล้วมาจองเวรจองกรรมกันเนาะค่ะพี่น้อง สาธุ บรรยากาศดีแฮงเนาะค่ะพี่น้อง ศักดิ์สิทธิ์แฮงสถานที่แห่งนี้ ผู้ใดที่จะสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะพี่น้อง สายวิ่งสายรูด มื้อแลง 9 อย่างเดียวค่ะพี่น้อง 9 เนาะค่ะ ไปวิ่งไปรูดเอา ทำบุญก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ซอยค่าธูปค่าหยังเพิ่น สาธุ เดี๋ยวเจี๊ยบจะไปเขย่าเซียมซีเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอแนวทางโชคลาภให้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็จะไหว้เก้าดอกเนาะค่ะ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ ท้าวเวสสุวรรณอยู่ ณ วัดเขาชะโงกแห่งนี้ก็รูปลักษณ์ก็จะแตกต่างจากที่อื่นเนาะค่ะพี่น้อง รูปลักษณ์มนุษย์เนาะค่ะ หรือว่าเทพบุตรที่เฮารู้จักกันนี่ล่ะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า ตั้งจิตตั้งใจเอาเด้อพี่น้อง ศรัทธาเท่านั้นค่ะ ศรัทธาจั่งสิเฮ็ดให้เฮามีโชคมีลาภ ให้เฮารวย วิดหนี้วิดสินพี่น้อง ผู้ใดที่มีโชคมีลาภจงภูมิใจ เจ้าคือคนที่มีบุญมีบารมีเนาะค่ะ ยิ่งถืกคู่งวด ถืกจนบ่ฮู้สิถืกจั่งใดเลขอันนั้น คือคนมีบารมีหนักพร้อม กว่าสิถืกเลขถืกเบอร์พี่น้อง ก็ต้องเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อที่จะไปหาตัวเลขโชคลาภ ถ้านอนอยู่เฮือนซื่อๆ บ่เฮ็ดบุญบ่สร้างบารมี มันบ่ถืกดอกเลขพี่น้อง นอนฝันเอาอยู่ซื่อๆ ถ้าเฮามีบุญมีบารมี เทวดาเพิ่นแนมเห็นค่ะ ดวงวิญญาณเพิ่นแนมเห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าปู่เจ้าย่านาคานาคี เพิ่นแนมเห็น ไปทำบุญหม่องใดเพิ่นกะประทานโชคลาภตัวเลขให้ บางเทื่อบ่ทันได้ขอเนาะค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนาอาทิตย์ที่แล้วเนาะค่ะ สามมื้อเนาะค่ะ จันทร์ พุธ ศุกร์ เข้าเบิดสามมื้อ เจ้าคิดเอาพี่น้อง เพราะหยัง เพราะบุญค่ะ บุญคำเดียวค่ะ ผู้ใดที่ทำบุญดีๆ หั้นบ่ต้องย้านอดดอกพี่น้อง เทวดาเพิ่นให้โชคลาภล้านเปอร์เซ็นต์ ผู้ใดที่เป็นคนแบบรักษาสัจจะนี่ ซื้อเลขถืกแน่นอนพี่น้อง ผู้ใดที่รับปากหยังไว้แล้วเนาะค่ะ มีโชคมีลาภแล้วบ่เฮ็ดตาม เจี๊ยบก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบขออโหสิกรรมให้นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไป เพราะว่าเจี๊ยบจะรวยเนาะค่ะ วันที่ 16 เจี๊ยบจะถูกสามโตตรงแน่นอน เจ้าก็สิได้นำข่อยแต่งวดเดียวนั่นล่ะ ผู้ใดที่รับปากหยังข่อยไว้ ผู้ใดที่ถืกเลขแล้วบ่ทำบุญน่ะ เดี๋ยวจะเขย่าเซียมซีให้เนาะค่ะพี่น้อง จะไปจับจองซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ มีโชคมีลาภเฮาจะกลับมาทำบุญ ณ สถานที่แห่งนี้เนาะค่ะ บุญสัมพันธ์ค่ะ จั่งได้มาพบพ้อกันค่ะพี่น้อง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา ยมะราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มะระณัง สุขัง อะระหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวัณโณ จะตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณ นะโมพุทธายะ สาธุ รวยๆ เด้อปู่ รวยๆ ขอให้เซียมซีที่ลูกเขย่าเป็นตัวเลขนำโชคนำลาภประจำวันที่ 16 มีนา ขอให้ลูกเพจ พี่น้องเอฟซีเบิดสู่ผู้สู่คนที่เพิ่นเห็นคลิปกับลูกเป็นพี่น้องสายบุญที่จะมาร่วมสร้างบุญสร้างบารมี ให้เพิ่นรวยรวยรวย วิดหนี้วิดสิน สาธุ ให้ได้แค่สองตัวเนาะค่ะ เอาไปซื้อลอตเตอรี่จับจองกันไว้เนาะค่ะพี่น้อง